สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไหล่แต่งที่เสี่ยนกทำเสร็จแล้วนะคะข้างนี้เนาะ ในข้างหนึ่งกำลังใกล้จะเสร็จแล้ว มาดูว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ทำเองทุกอย่างนะคะ เนี่ยทำเองทุกอย่าง อันนี้ซื้อเขานะ สั่งนะคะ ซื้อเขา โอ้ยใส่ไฟตรงนี้ด้วย เมื่อก่อนมันจะเป็นสีนี้นะคะ แต่งวดนี้แต่นี่เป็นสีขาว ดูอะไรแต่งคะ เมื่อก่อนไม่ครอบข้างบนนะอันนี้ครอบเลสข้างบนด้วยค่ะ ใส่เหล็กตรงนี้ใส่เลสตรงนี้ด้วย สวยจังเลย อันนี้ก็ไฟนะคะที่เสี่ยนกใส่เมื่อวานนะ อะไหล่แต่งถ้าเป็นแบบพวกนี้นะคะพวกนี้เราจะทำเอง เราสั่งเขาพับเหรียญนะ แล้วเราก็มาตกแต่งใส่อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ใส่ดอกจันสวยอ่ะ เมื่อก่อนไม่ได้ใส่แบบนี้นะคะ ต้นคันเก่าอ่ะไม่ใส่ตรงกลาง อันนี้ใส่ตรงกลางมันจะเปลี่ยนนะคะ อันนี้ใส่ตรงกลางเนาะ เมื่อก่อนไม่มีนะคะ พี่นกการช่างสวยงามอันนี้ก็ใส่ผ้าใบเสร็จเลยนะคะ บังฝุ่นใส่เสร็จเลยใส่เมื่อวานรอไหลสีก็สวย เห็นแกเดินสายไฟแล้วเมื่อวานนะคะอันนี้เราก็จะทำที่จับนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำเนาะ ก็เดินสายไฟบ้างแล้วนะคะ เดินสายไฟไว้นะคะ เวลาล้างอ่ะ จะบอกว่าอันตรายมากเลยพวกนี้ เนี่ยบาดมือ เนี่ย ถู กึก กระต่ายชมจันทร์ อันนี้จะเป็นเครื่องบิน มีไฟด้วย น่าจะใส่ไฟข้างล่างนะ เดี๋ยวเราไปถามว่าเขาใส่ไฟข้างล่างไหม วันนี้น่ากลัวจังเลย ยัง แล้วก็ใส่ ที่เดินข้างบนนะคะเป็นเลส พื้นมันไอเนี้ย มันไม่ลื่น พี่นกใส่ไฟข้างล่างทองอันนี้ลดไหม ใส่ไฟข้างล่างไอเหมือนไอข้างหลังไงใช่ไหม ใส่ไฟที่พี่ใส่ ใส่ไฟ ติดสดก่อน ฝั่งนี้ก็เหลือ ติดข้างๆนะคะโลโก้ นี้ กระต่ายชมจันทร์ ช่องนู้นก็เหลืออันนี้นะคะเนี่ยทำอันนี้
โลโลโล โลโล test test
<laughs> เบิดแนวลิ้น สึกเงา ใส่ไฟข้างล่าง สีเขียว สีเขียว เราได้ยางอะไหล่มานะคะ เขาเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ สั่งวันหนึ่ง สี่เส้น ไม่มีค่าเก็บปลายทางนะคะ คือส่งค่าส่งฟรีเนาะ อันนี้สั่งมาในแอปแอปหนึ่งนะคะ โอ้ย เหยียบน็อต เหยียบน็อต โอ้ย อย่างแจ่ม สีเขียวขั้น เหลือข้างหน้านะคะ ยังไม่ตกแต่ง เราตกแต่งท้ายเสร็จเราก็จะมาตกแต่งข้างหน้ากันนะคะ อันนี้ก็สั่งมาแล้วนะ ไอ้ฝาครอบเหรียญนะ สั่งมาแต่ยังไม่ได้ใส่เนาะ ต้องรอเขามาทำข้างหลังเสร็จนะคะ ก็จะมาตกแต่งข้างหน้านะคะ ตอนแรกโบว่าโบจะทำเบาะข้างใน VIP นะคะ คือแต่งข้างในเป็น VIP หมดเลยนะคะ มันตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์นะคะ ก็เลยต้องให้เสร็จแล้วก็เส้นหัวหมูเสร็จก็ออกวิ่งงานเลยนะคะ หาเงินมาแต่ง VIP ข้างในนะคะ เบาะ VIP ข้างในเนาะ ก็อยากทำให้มันเสร็จอยู่นะคะ แต่มันไม่มีตังค์นะคะ ไอ้ทำกระบะกับตกแต่งนี่ก็หมดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะคะ ก็แค่อยากมือเราก็มารีวิวรถเราให้ดูนะคะว่า เจ้านำโชคเจ้า 12 ล้อเราทำไปถึงไหนแล้วนะคะ ไม่รีวิวให้ดูนะคะว่าทำถึงไหนแล้วใกล้เสร็จหรือยังนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือเหลือด้านฝั่งนู้น แล้วก็หัวนะคะที่ยังไม่ตกแต่งเนาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงโบก็จะมีคลิปมาให้ FC ทุกๆคนนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ